รู้ทันน้ำท่วม ป้องกันได้ด้วยมือเรา
นักเรียนจ๋า เคยไหมเวลาฝนตกหนักๆ แล้วน้ำขังหน้าบ้าน ถ้าฝนตกนานๆ น้ำที่ไหลลงท่อไม่ทัน ก็จะเอ่อขึ้นมาท่วมถนน ท่วมบ้านแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ น้ำเริ่มเยอะขึ้นทุกที แต่รู้ไหมคะ ว่าทำไมน้ำถึงท่วมบ่อยขึ้น ก็เพราะเราตัดต้นไม้จนไม่มีอะไรซับน้ำไว้ แล้วบางทีก็มีขยะไปอุดท่อระบายน้ำอีกด้วย แบบนี้พอน้ำฝนไหลลงมาเร็วๆ ก็ท่วมเอาง่ายๆเลยค่ะ พอน้ำท่วมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ บ้านบางหลังไฟฟ้าดับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย อาหาร น้ำดื่ม ก็หาไม่ได้ เด็กๆหลายคนต้องหยุดเรียนเลยล่ะค่ะ แถมน้ำท่วมยังทำให้เกิดเชื้อโรคอีกด้วย แต่ถ้าเรารู้จักเตรียมตัวก็จะปลอดภัยค่ะ เริ่มจากการเตรียมกระเป๋าฉุกเฉิน ใส่ของจำเป็นไว้ เช่น อาหารแห้ง น้ำดื่ม ยา และอย่าลืมฟังข่าวจากวิทยุหรือโทรศัพท์ด้วยนะจ๊ะ ที่สำคัญปิดสวิตช์ไฟ และยกของขึ้นที่สูงไว้ด้วยค่ะ เด็กๆก็ช่วยกันป้องกันน้ำท่วมได้เหมือนกันนะคะ เริ่มจากไม่ทิ้งขยะลงท่อหรือลำคลอง ช่วยกันเก็บขยะรอบบ้าน ปลูกต้นไม้เยอะๆ หรือแม้แต่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลบ้านก็ช่วยได้ค่ะ เห็นไหมคะ แค่นี้เอง ถ้าเรารู้ทันภัยพิบัติอย่างน้ำท่วม และช่วยกันป้องกันตั้งแต่วันนี้ บ้านของเราก็จะปลอดภัย โรงเรียนของเราก็จะน่าอยู่ แล้วเราทุกคนก็จะมีความสุขไปด้วยกันค่ะ